โอ้ย โอ้ย อายเลิบเลอกะตาเบอร์มอมผู้ไทย ตาเบอร์มอมผู้ไทย โอ้ยดีสาวผู้ไทยเอ้ยอายนี่คือดังแนวน้ำแวหากินกายเขต มาพบผมมาเขอมาพบเขอมาแข้ง มาพบแสงมาพาวมาเห็นสาวผู้โกก็เห็นแล้วไปเยอะเมอ ว่าอยากลองมาเล่นก็ตามเจอมันคองเมืองเด มีของยันเพิ่นเฝ้าก็มีเจ้ายันเพิ่นหง เพื่อให้ขอกินน้ำกระบวยคำดำไม่แกนเจ้าเด้อเด้อ กินก็กินตั้งแต่น้ำกระบวยน้องสิส่งคืน น้องเอ๋ย โอ้ยผู้สาวเอ้ยเฮ้ยไอแวะเศร้าขอกินน้ำกินในน้ำแหน่ละได้บอก ไอ้นี่ขอกินน้ำบวยคำน้ำเจ้าแหน่กินก็กินตั้งแต่น้ำกระบวยน้องละส่งคืนดอกนะ
โอ้ยอายเอ๋ยอยู่บ้านเลอได้อายไขว่าจาเบาะน้องเนอยู่บ้านเลอแท้ๆเฮอจ่าเว้าว่ามาเบิ่งดู เจ้าผัดอยู่บ้านเลอมาเอเพลอทางนี้
โอ้ยดีสาวผู้ไทยเอ้ยอายนี่อายห่างเนาอยู่บ้านขอนควางควางตังเห็นบ้านเจ้ามีเห็นจักเถือพุ่นแล้ว
อยู่บ้านเลอเด้
อายอยู่บ้านลับลีก็มาพี่เจ้าจังเห็น พ่อแต่มาเห็นหน้าเยอะขอจ๋าถามข่าวเบิ่งเด อายอย่าถามข่าวน้ำอย่าถามข่าวทั้งป่า อายอย่าถามข่าวนาอย่าถามหาทั้งเขา ถามข่าวเจ้าว่ามีโผแล้วหรือบ่ หรือว่ามีแต่สู้ผัวสอนเจ้าว่ามีสันบอง
อายเอ๋ยอายมาถามข้าวบ้านที่อยู่ภูมิสถาน ยังคอยสำล้านสุขอยู่สบายหายหอน น้องหักเน่าในห้อง คนเดียวแลงเป้า หาผู้มาปะเว้านำน้องแม่นบ่มีนั่นแหล้วอายเอ๋ย ข้อยน่ะมิเคยได้ผู้บ่าวจักเทือ
แม่นบ่นอ โอ้ยเดสาวผู้ไทยเอ้ยเพิ่นว่าคันแม่นวังเบิ่นนี้มีขอนหรือว่าบ่ คันมีได้ขวนควางแห่ทองอายเยอะวานลงได้ คันมีได้เงื้อแค่แห่อายสิวานลง น้องเอ้ย
อายเอ๋ย อันว่าว่างเวินนี้บ่มีของหยังจักสิ่ง มีแต่น้ำจิ้งลิงป่าสิบอนแม่นบ่มีนั่นแหล้ว
แม่นบ่นอ
น้องนี่แนวนำเสือดอกสะเดอบานเขียว อ้ายมีเหลวตาตองละบานได้แลงเป้า เจ้ามีเก็บดอกหอยละพาการล่นได้นั่นแหล้ว
โอ้ยดีสาวผู้ไทยเอ้ยเพิ่นว่าศาสตร์ที่ดวงหอมนี้บ่มีเหยหอมกินได้แล้ว ศาสตร์ที่ดวงดอกไม้การกีบพิมพ์มาหา คือละมีแมงมดไต่ตอมอยู่ตามการ เพิ่นว่าศาสตร์ที่ดวงหอมนี้บ่มีเหยหอมกินความหมายแมงผู้เพิงยังทอฟ้าที่หมายเมนกระดูกดอมตอมเจอนำสาวผู้ไทย
โอ้ย จังแม่นเว้าคือเนาะผู้บ่าวเอ๋ย อายเอ๋ย อย่ามาติแถลงเว้าเอาเหล้ามาปู มีแม่นเสือสัตว์อ้อยกินได้ก็มีหวานนั่นแหล้ว ย่านแต่อายนั่นแหล้ว มาโตะเฮอน้องลมหลงงมนำเข้ามา โตะเฮอน้องยาสูมาแล้วอายไม่เอานั่นแหล้ว ย่านเด้ย่านเจ้ามากิโตะซื่อๆเด้
โอ้ยมีขี้โต้เลี้ยวให้เพื่อนละขี้โต้เนาะ โอ้ยเดสาวผู้ไทยเอ้ยอายนี่ตกกระเทินคันได้ลงไล่เว้าคันเมียวอายมีว่ามีแม่นทากะมีตีควายลง ตกกระเทินคันได้ลงไล่โกน้องสโนเฮมันคุณคันมันกุ้งมีฟูปูมีบอนสาแล้วอายมียอม น้องเอ้ยอายหนีตกกระเทินคันได้ลงไล่โกน้องสโนเฮมันคุณคันมันกุ้งมีปูปูมีบอนสาแล้วอายมียอมนั่นแล้วสาวผู้ไทยเอ้ย
โอ้ย จังแม่นเว้าคือเนาะผู้บ่าวเอ๋ย อายเอ๋ย ย่านหลายเด้ย่านมีสมคำเว้าคือความเจ้าหวาเด้เนาะ โตะเฮอฟ้าผ่าไหมเดินห้าก่อนฝนนั่นแหล้ว ย่ามาติแถลงลมเอาตบเอ็ดเอาล่มเอ็ดตองโฮ เอาแดดเอ็ดตอกกิ้วมันสิมันบ่อนจังใดเด้อายเอ๋ยมันมีคือใดเห็นมันมีแมนเสือ
โอ้ยเดสาวผู้ไทยเอ้ย อายนี่ตกกระเทินก็ได้ลงไล่ปั๊มสินำหอนคู่งานั่นแล้ว คันมันมีมีบ้านคันมันขวานมีเปสาแล้วอายมียอม น้องเอ้ย
โอ้ย จังแม่นเว้าคือเนาะผู้บ่าวเอ๋ย
โอ้ยตกกระเทินได้ลงได้เว้าคันมีเอาอายมีวาได้สาวผู้ไทยเอ้ย
อายเอ๋ย น้องก็คือเดียวนั้นแล้ว ค่อยมีได้เว้าแล้วเฮวหล่อนบ่มีหนีแต่แท้ได้
แม่นบ่
แม้นสิตายเป็นผีสิสีลงเป็นดาม น้องสินำไปคำย่อมพระบาลไว้สากร มีได้อายศาสตร์นี้ละหมายสอนศาสตร์ละหมาพุ่นใดคอยน่ะปะนั้นได้คันมีได้เจ้านะ
แม่นบ่นอ โอ้ยดีสาวผู้ไทยเอ้ยคันมีมีได้น้องตายไปอ้ายมีเนา ไปเท้ายือคือจังมอนไปนอนน้ำคือดังควาย ขั้นเจ้าตายเป็นหินอ้ายละกินหาหอย ขั้นเจ้าตายเป็นห้อยละอินน้อยหาก้อยขั้นน้องตายเป็นอ้อยสิเป็นกอยเกี้ยวกอดขั้นเจ้าถอดยอดหึนขนำเกี้ยวอยู่มีเสา น้องเอ๋ย
แม่นบ่หนอแม่นขี้โตะค่อยมักซื่อๆบ่ อายเอ๋ย มื้อนี้สะค่อยสวัสดึกละไดค่อยอย่านอนละได
ดึกแล้วบ่
ดึกแล้วอายเอ๋ยกระบองกิจจำโฮขอลาลงสากร คันแม่นอายมักดินดินกระแดงเดินแจ้งเจ้ายังมาใหม่เด้อมื้อนี้น่ะค่อยอย่าหลับแล้วให้เจ้าเมิดไปก่อน
โอ้ยเดสาวผู้ไทยเอ้ยเพิ่นว่าดึกคอนคอนคันมีสมพ่อนอนเจ้าพัดจรสิ้นไหลสาวผู้ไทย เพิ่นว่าดึกกระดึกมาแล้วดาวสร้างฝันหวยงา ดึกกระดึกมาแล้วดาวป่ามันอวยเงียงคันไม่ดาวใกล้น้อยอ้อยแม่เข้าบ่อนนอน โอ้ยมีจะพัดปักเวนเวนมาจองจำหนีแทนอมีจะไก่ใส่คอขอบแม่เวนนักผ้าเวน มีจะพัดปักเวนคันเวนอายหักจองตัง คันพี่ห้ามเห็นหน้าสาวผู้ดีเฮือคือทำได้เด้อคันไอ้ไก่ไปแล้วถึงยามคำเพื่อจะแยงปุ่มไม่กระต่างอายผู้อยู่พอย ในเด้อ โอ้ยแล้วได้มือปาดได้สัน เห็นว่าสนันกะ
อายเอ๋ย เฮอไอเมิดเสทอนสายสมอนสูมิงเฮมเหลอ ได้พบโผดอกย้อได้พบก่อดอกสอนอย่าไล่ทิมดอกกระถินเด้ออายเด้อ คันแม่นได้กินศีลอย่าลืมแจ่วแผ่วผักได้ กินผ้าเงินผ้าคำอย่าได้ลืมกระเบนหาง อายอย่าไล่เสทิมคือเคอแต่งกลางไห้เด้ออายเด้อ บัดได้กินน้อยแล้วสิไล่ทิมตั้งแต่เคอนั่นแล
โอ้ย้จังแม่นหมอหมูนี่เนาะ
ว เมื่อแล้วเสียลืมคอยได้ผู้บ่าวเอ้ย
ค่อยก็คือเดียวแล้วสาวผู้ไทยเอ้ย โอ้ยดีสาวผู้ไทยเอ้ยอายขอสั่งเจ้าไว้ผักกาดให้เจ้าอย่าเมิดแกงป่าเด้อ อายขอสั่งน้องไว้ผักกาดนาเจ้าอย่าเมิดแกงเอียน คันมันเจ้าเว้าสู้อย่าได้เปลี่ยนเป็นลายคน ล่างคนเอ้ยยานประเด็ดมีหูที่ล่างสู่เพิ่นเมียว เพิ่นนักตัวโยเล่นเสของเป่าเป่าตัวให้เจ้าได้นุ่งสินตาบอาบน้ำหอนขนอนแฟนแม่สแนน แท้ได้
เฮ หอดเด้ผู้บ่าวเอ๋ย อ้ายเอ๋ยเฮออ้ายเมิดเสเด้อเคอคำสู่เพิ่นเอ๋ย เคออ้ายหลายน้องเมื่อนำมีใดเคอน้อยเยอะเมื่อนำเบิ่งเด อันว่าเมื่อเธอนี้เฮอเมื่อเดียวสากร
โอ้ย เว้า
เมื่อเธอนาโตน้องละส่งทางเด้อเมื่อฮอดทงกองกว้างโตอ้ายละเสินบนละเนาะคันแม่นสมเจอเจ้า
มีเป็นไตมือแท้เนาะ
เศร้าเสน้องมีวาคันแม่น พ่อแม่มีมาเจ้ามีพร้อมโตน้องมีวาเผอเด้อ
โอ้ยจังแม่นเว้าหมนเนาะสาวผู้ไทยเอ้ยมีเยอะมือดิ อันนี้แล้วคือดังหงลาหางเสียมคอนปลาเป่า คือนกเจ้าพลอยปากคางเสไก่น้ำลองลอย
เลยเหรอ
ก้อยมันห่างสิไก่ดินพัดภาคเข้ากาไก่จากเราควายเท่าสิงองเงา เป็นแต่ความหักเอ้ยมามีทันพอมือยำเดียวสิได้ห่างเสนอเป็นแต่ความหักเอ้ยมามีทันอิ่มซอนตำจำให้เจ้าห่างไก่สาวผู้ไทย เอ้ยมือละได้ฮะนี่
เมื่อเสเด้อขึ้นฮอดเด้
มือละได้มือปะละได้ปะ